สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันตอนเย็นๆนะคะ เราก็จะมานั่งดื่มกาแฟฟังเสียงนกร้องนะคะ ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ที่เยอรมนีก็ทุ่มกว่าแล้วใกล้จะ2 ทุ่มแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้ฟ้าก็จะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆถามมาเรื่องว่า ฟ้าไม่มีครอบครัวเหรอคะไม่มีครอบครัวเหรอทำไมถึงอยู่คนเดียวอะไรประมาณอย่างนี้เนาะ ฟ้าก็จะมาตอบคำถามว่าเมื่อก่อน ถ้าเป็นพี่น้อง พี่น้องในสายเลือดนะคะพ่อแม่พี่น้อง คนไทยนะคะพี่น้องไทยเนี่ยนะคะฟ้าไม่มีนะคะฟ้าอยู่ประเทศเยอรมันตัวคนเดียวเนาะ อยู่ตัวคนเดียวนะคะที่ประเทศเยอรมันนะคะคือไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีญาตินะคะอยู่ที่เนี่ยอยู่ที่ประเทศเยอรมันเนี่ยอยู่ตัวคนเดียวนะคะแต่ถ้าจะถามว่า ชีวิตครอบครัวการแต่งงานนะคะฟ้าแต่งงานกับคนเยอรมันนะคะแต่งงานกับแฟนเยอรมัน18 ปีนะคะตอนนี้ฟ้าก็ได้ขอหย่านะคะคือเราไปกันไม่ได้เราก็เลยขอหย่าแล้วแยกตัวออกมาเช่าห้องเล็กๆอยู่นะคะคือห้องที่ฟ้าอยู่ทุกวันนี้นะคะเป็นห้องเล็กๆเนาะห้องเล็กๆฟ้ามีลูกสาวคนหนึ่งนะคะ ลูกสาวฟ้าก็ ย่าง16แล้วนะคะ เขาก็ คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ลูกก็จะอยู่กับพ่อนะคะเพราะลูกสาวฟ้าต้องไปโรงเรียนเนาะแล้วก็การที่เขาอยู่กับพ่อเขาก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าพ่อเขาสามารถช่วยให้ลูก ได้ คือหมายถึงว่า เรื่องเรียนหนังสือนะคะพ่อเขาสามารถช่วยลูกได้นะคะคือช่วยสอนหนังสือลูกได้นะคะแต่ฟ้าไม่สามารถที่จะสอนหนังสือลูกได้เนาะ ฟ้าก็เลยให้ลูกอยู่กับพ่อด้วยความสมัครใจของพ่อนะคะ แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์ถ้าเขาหลังเลิกเรียนเขาก็จะมาหาแม่นะคะมานอนกับแม่ทำกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ฟ้าก็อยู่คนเดียวเนาะก็ใช้ชีวิตคนเดียวคือไปทำงานตามปกติไปกับทำงานตามปกติเพราะชีวิตฟ้าก็อยู่กับที่ทำงานอยู่แล้วนะคะตื่นเช้าขึ้นมา6 โมงก็ไปทำงานนะคะกลับ มาบ้าน3 โมงเย็นกลับมาถึงบ้านกินข้าวฟ้าก็ไปทำงานช่วงเย็นต่อนะคะฟ้าจะกลับถึงบ้านก็ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งหรือประมาณ3 ทุ่มแล้วแต่นะคะแล้วแต่งานเยอะงานน้อยเนาะ นี่ก็คือชีวิต ที่ทุกคนสงสัยนะคะเพราะว่าเห็นฟ้าอยู่แบบคนเดียวกินข้าวคนเดียวอะไรงี้ก็เลยน้องๆหรือพี่ๆก็เลยถามเข้ามานะคะด้วยความเป็นห่วงก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ถามเข้ามาด้วยความเป็นห่วงว่าฟ้าใช้ชีวิตยังไงอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วฟ้า ก็มีคนที่รู้ใจนะคะเราเพิ่งจะคบกันได้ประมาณปีหนึ่งนะคะปีหนึ่งนะเกือบปีนะคะ คนนี้ คือที่ฟ้าเรียกพ่อใหญ่นะคะคือพ่อใหญ่ก็จะเข้ามาดูแลเรื่องการ เรื่องเอกสารของฟ้านะคะ ทุกอย่างเรื่องเอกสารเรื่องการ คือเราอยู่ประเทศเยอรมันเราไม่เก่งภาษาพอต้องมีคนช่วยเรื่องเอกสารนะคะ เรื่องเอกสารทำเอกสารเกี่ยวกับอันนั้นอันนี้อะไรประมาณอย่างนี้นะคะพ่อใหญ่ก็จะเข้ามาดูแลช่วงนี้ ตอนนี้ช่วง เอกสารให้นะคะ คือทุกอย่างเราก็คบหาดูใจกันอยู่ตอนนี้นะคะ แต่ว่าก็เป็นแค่คนรู้ใจนะคะ ไม่ได้ลึกซึ้งที่จะแต่งงานหรืออะไรตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะคะทุกคน เพราะว่าฟ้ายังต้อง เดินเรื่องหย่ากับอดีตสามีอยู่นะคะ ตอนนี้เราแยกกันอยู่แต่ทะเบียนสมรสเรายังอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะว่า กฎหมายของเยอรมันก็ต้องใช้เวลา 1-2 ปีนะคะ ถึงจะหย่าได้นะคะ ตอนนี้ก็เข้าปีที่2แล้วนะคะ เข้าปีที่2แล้ว ก็คิดว่าคงเร็วๆนี้เรื่องทุกอย่างก็คงจะจบลง นะคะ เราไม่ได้ทะเลาะเราไม่ได้อะไรกันนะคะ แต่ว่าในเมื่อเราไปกันไม่ได้เราก็ต่างคนต่างอยู่เราจะได้สบายใจด้วยกันทั้งคู่เนาะ เพราะว่าอยู่ด้วยกันก็ทะเลาะกันให้ลูกเห็นเป็นประจำอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็เลยคิดว่ามันเสียสุขภาพจิตนะคะ ก็เลยตกลงว่าแยกกันอยู่นะคะ แล้วลูกฟ้าไม่มีปัญหานะคะ เรื่องนี้นะคะ ไม่ว่าเรื่องคนที่รู้ใจที่เข้ามาในชีวิตฟ้าแล้วเรื่องที่ฟ้าแยกกับพ่อเขาลูกสาวจะเข้าใจทุกอย่างนะคะ เขาจะไม่แล้วลูกสาวฟ้าก็เข้ากับคนที่รู้ใจของฟ้าได้ดีด้วยนะคะ คือสองคนเขาเข้ากันได้ดี ก็คือไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ให้เพื่อนๆสบายใจได้นะคะ แต่ว่าชีวิตคือครอบครัวของฟ้าไม่มีที่นี่นะคะ ครอบครัวหรือว่าพี่น้องที่คลานตามกันออกมาหรือญาติไม่มีนะคะ ในประเทศเยอรมันฟ้าอยู่ตัวคนเดียว ถ้าเวลาฟ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีพ่อใหญ่หรือว่าคนรู้ใจคนนี้แหละค่ะที่เขาดูแลฟ้าตอน ผ่าตัดเข้าโรงพยาบาลอะไรประมาณอย่างนี้เนาะ นั่นแหละแกก็เป็นคนดูแลพาไป ขับรถไปส่งโรงพยาบาลไปรับที่โรงพยาบาลมาซื้อข้าวซื้อของให้ที่ระหว่างที่ตอนที่ฟ้าผ่าตัด เนื้องอกนะคะ ไม่สามารถยกของหนักได้ไม่สามารถทำงานได้ พักอยู่บ้านประมาณ 5-6 อาทิตย์แกก็คอยมาดูแลนะคะ ส่วนเรื่องเก็บหน่อไม้ฝรั่งนะคะเพื่อนๆเก็บหน่อไม้ฝรั่งก็มีคำถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ เข้ามาถามฟ้าว่า ทำไมไม่ใช้มีดตัดนะคะทำไมไม่ใช้มีดตัด ฟ้าก็ คือตอบไปอย่างส่วนตัวแล้วก็ตอนนี้ก็จะมาตอบในคลิปด้วยนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนเข้ามาจะได้รู้เหตุผลว่าทำไมฟ้าถึงไม่สามารถใช้มีดตัดได้นะคะ เพราะว่าก็มีคอมเมนต์เข้ามาว่าหักแบบนี้มันทำให้ผักช้ำหมดนู่นนี่นะ ต้องใช้มีดตัดอะไรมันจะดูได้ดูสวยงามหรือว่าอะไรประมาณอย่างนี้นะคะเพื่อนๆก็คือว่าฟ้าไม่สามารถที่จะใช้มีดตัดได้นะคะ เพราะว่า ฟ้าต้องถือกล้องนะคะข้างนี้ก็ถือกล้องนะคะ เพื่อที่จะ ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ มือข้างนี้ฟ้าก็ต้องเป็นฝ่ายหัก ก็หักนะคะ หักหน่อไม้ฝรั่งเนาะแต่ว่าถ้าเราใช้มีดนะคะเพื่อนๆเราต้องใช้มีดเราจะต้องใช้สองมืออีกอันนึงจับอีกอันนึงตัดอย่างนี้ ทีนี้ฟ้าไม่มีมือนะคะ เพราะฟ้ามีแค่สองมือเนาะ มันก็เลยไม่มีมือ แล้วก็ขากล้องก็ไม่สามารถที่จะตั้งพื้นดินได้ เพราะว่าพื้นดินไม่ เป็นดงหญ้านะคะ ไม่เสมอพอที่เราจะตั้งขากล้องได้ ก็ตั้งไปมันก็ล้มนะคะเพื่อนๆ โอ้ยจะจามนะคะ เพราะว่าละอองฝุ่นดอกไม้ถ้าเวลาเข้ามาจมูกนี่จะมีความรู้สึกว่าอยากจะจาม ก็เลยนี่ทำให้เป็นเหตุผลที่ว่าฟ้าไม่สามารถที่จะใช้มีดตัดได้นะคะ แต่ว่าถ้าเก็บคนหนึ่งเก็บคนถ่ายคน อันนี้ใช้มีดได้ แต่ว่าถ้าคนเดียวเนี่ยใช้ไม่ได้ แล้วเวลาฟ้าไปเก็บหน่อไม้ฝรั่งฟ้าก็ไปคนเดียวเนาะฟ้าไม่มีใครไปด้วยเนาะไม่ได้มีใครไปด้วย เพราะฟ้าก็อยากได้คลิปให้เพื่อนๆได้ดูอยากได้ยอดวิวอยากให้ช่องของฟ้า ได้เจริญเติบโตแล้วก็ ถือผ่านกฎเร็วๆนะได้ผ่านกฎสักทีอะไรประมาณอย่างนี้นะคะเพื่อนๆฟ้าก็เลยดันด้นไปหาคลิปมาให้เพื่อนๆดูว่า มีอะไรที่จะทำได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ทำคนเดียวนะคะ คือไปก็ไปคนเดียวทำคนเดียว ก็เลยต้องถือกล้อง แล้วก็หักหน่อไม้ฝรั่ง แต่ส่วนใหญ่เขาก็หักกันนะคะ คือเพื่อนๆที่เขาไม่ได้ทำคลิปเขาก็หักกันนะคะเขาก็ไม่ได้ใช้มีดนะเพราะว่าที่นี่เขาก็หักกันนะส่วนใหญ่เขาก็จะหักกันนะคะเพื่อนๆเขาจะไม่ได้ใช้มีดเขาหักเสร็จแล้ว เขาถึงเอามาที่บ้านแล้วก็มาตัดเรียงให้สวยๆอะไรประมาณอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ แล้ว คือตรงที่ฟ้าหักมันไม่ได้เสียหายนะคะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าต่ำลงไปจากนั้นนะมันจะแข็งมันจะทานไม่ได้นะคะ คือเขาจะหักได้ต่อเมื่อตรงที่เรากินได้เขาถึงจะหักได้ถ้าเรากินหักต่ำลงไปมันก็หักไม่ได้แล้วหักมามันก็กินไม่ได้นะคะเพื่อนๆมันจะหยาบกินแล้วก็จะติดคอนะคะ คือหน่อไม้ฝรั่งแต่ตรงที่เราหักนั่นก็คือจะตรงอ่อนๆที่กินได้หมดเลยนะคะ เราไม่ต้องตัดทิ้งเนาะ นี่แหละค่ะคือเหตุผลที่ว่าทำไมฟ้าไม่ใช้มีดตัดนะคะมันตัด ใช้มีดตัดต้องใช้สองมือเนาะแต่ฟ้ามีแค่สอง ฟ้าก็มีแค่สองมืออีกมือนึงก็ถือกล้องอีกมือนึงก็ต้องหักหน่อไม้ฝรั่งมันก็เลยทำให้เป็นว่า ไม่สามารถที่จะ ใช้มีดได้นะคะเพื่อนๆก็ อยากให้เพื่อนๆเข้าใจตรงนี้นะเพราะแต่จริงๆฟ้าก็บอกไปหลายคลิปแล้วนะคะแต่ว่าเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่ก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมถึงไม่ใช้มีดนะคะเพราะว่ามันดูไม่สวยมันจะทำให้เสีย อะไรอะ ให้ดู ผักจะดูช้ำจะดูอะไรประมาณนี้ถ้าเราหักเนี้ยแต่ไม่ช้ำนะคะเพื่อนๆเพราะหน่อไม้ฝรั่งเขาจะแข็งนะคะเขาจะแข็งแล้วเขาจะกรอบนะคะเพื่อนๆเขาจะไม่ช้ำนะคะเขาจะดูดีมากนะคะดูสวยงาม เวลาที่ ฟ้า หักมานะคะ ก็นี่ก็คือจะมาแจ้งให้เพื่อนๆทุกคนทราบนะคะแต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามฟ้าจนเดี๋ยวนี้ช่องฟ้าก็ผ่านกดแล้วแล้วก็เริ่มเติบโตนะคะมี คนติดตามเยอะแล้วก็ดีใจมากไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงวันนี้ได้นะคะเพื่อนๆพอฟ้าก็เป็นเด็กเป็น ไม่ใช่เด็กนะคะก็คือเป็นคนแก่นะคะเป็นคนแก่ที่เรียนจบแค่ป.4 แล้วก็มาเริ่มทำอะไรที่เป็นเทคโนโลยีอย่างเล่นอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้ YouTube เนาะจริงๆฟ้าก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะคะก็มีทั้งโดนด่ามีทั้งโดนด่าคอมเมนต์แรงๆก็มีนะคะบางครั้งก็โดนคอมเมนต์ที่แบบแรงๆเนาะ ที่คอมเมนต์เข้ามานะแบบหยาบๆคายๆ แต่ว่า ก็แล้วแต่นะคะใครชอบก็ดูใครไม่ชอบก็แล้วไปนะคะคนไหนคอมเมนต์มาแบบแรงๆฟ้าก็ไม่อ่านแล้วฟ้าก็ปล่อยผ่านไปนะคะไม่ได้เก็บเอามาใส่หัวสมองฟ้าก็อยู่กับคนที่รักฟ้าแล้วก็ให้กำลังใจฟ้านะคะทีนี้เพื่อนๆก็เข้าใจแล้วนะคะเรื่องชีวิตครอบครัวของฟ้าเนาะว่าทำไม คือจริงๆมันก็มีอีกเยอะที่ฟ้าจะเล่าให้เพื่อนๆฟังแต่ว่าฟ้าต้อง ตอนนี้ฟ้าต้องทำงานนะคะเพื่อนๆงานเยอะนะคะเพราะงานเยอะแล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเท่าไหร่เนาะก็ไม่ได้ค่อยได้มีเวลาทำคลิปแต่เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งหนีจากกันก่อนนะคะถ้าฟ้าจะถ่ายคลิปเดินไปทำงานกลับมาจากบ้านกินข้าวเดินไปทำงานกลับมาจากบ้านกินข้าวเพื่อนๆก็คงจะเบื่อนะคะเพื่อนๆก็คงจะเบื่อว่าไม่มีอะไรทำเหลือมีแต่เดินไปเดินมานั่งรถไปทำงานนั่งรถกลับมาบ้านมึงนั่งกินข้าวอีกแล้วอะไรเงี้ยนั่งกินข้าวให้กูดูทุกวันอะไรอย่างงี้ประมาณนะฟ้าก็ไม่อยากที่จะ ปล่อยคลิปแบบนี้ออกไปเยอะเนาะก็หานู่นหานี่มาให้เพื่อนๆทำเดี๋ยววันใดวันหนึ่งฟ้าจะพาเพื่อนๆลุยตะลุยเมืองแฟรงก์เฟิร์ตเนาะดูนู่นดูนี่กันนะคะว่าในเมืองแฟรงก์เฟิร์ตเขามีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะให้ฟ้าหยุดก่อนนะคะแต่เพื่อนๆคะฟ้าก็ดีใจอยู่อย่างหนึ่งนะคะฟ้าจะได้กลับเมืองไทยนะคะฟ้าจะกลับเมืองไทยเมื่อ เดือนหน้านะคะฟ้าจะกลับเมืองไทยแล้วนะคะอีกประมาณ5 อาทิตย์เนาะ ก็จะกลับเมืองไทยนะดีใจนะคะจะได้ไปกินอาหารไทยของทุเรียนอะไรฟ้าจะกลับไปทำงานทำบุญครบ1 ปีให้แม่นะคะแม่เสียไปได้1 ปีแล้วเนาะฟ้าก็จะกลับไปทำบุญให้แม่นะคะ ก็เลยจะได้กลับเมืองไทยแล้วนะคะก็ดีใจอยู่นะคะแล้วก็จะ พาเพื่อนๆทัวร์บ้านเกิดนะคะบ้านเกิดของฟ้านะคะอำเภอสนามชัยเขตนะคะจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะทุกคนถ้าใครดูคลิปนี้นะคะต่อไปก็ไม่ต้องถามนะคะว่า ฟ้าอยู่อำเภออะไรเนาะฟ้าอยู่อำเภอสนามชัยเขตนะคะจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ถ้าใครอยู่แถวๆนั้นถ้าอยาก เป็นเพื่อนคุยกันอะไรเงี้ยก็ทักมาได้นะคะเพื่อนๆฟ้าไม่ได้เป็นคนที่ ไม่ได้เป็นคนที่ นั่นอะไรง่าย ๆนะคะ ทักมาได้คุยได้เป็นเพื่อนกันได้นะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ฟ้าก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครอยากรู้อะไรก็เขียนมาคอมเมนต์มานะฟ้าก็จะเล่าให้ฟังนะคะ ว่าอยู่ที่นี่เป็นยังไงชีวิตอะไรเป็นยังไงแบบไหนเนาะ ทีนี้ก็จะมาแจ้งแค่2ข้อนะเรื่องเก็บหน่อไม้ฝรั่งกับเรื่องชีวิตครอบครัวฟ้าเนาะว่า จริงๆแล้วฟ้า ไม่มีครอบครัวเลยอะไรประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ฟ้าก็ขอขอบคุณ ทุกคนนะคะ ที่ให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ฟ้านะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ลาก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปใหม่เนาะพรุ่งนี้ เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ฟ้าเลิกงานแล้วอาจจะ ออกพาไปดูเห็ดเนาะเห็ดหน้าร้อน เห็ดหน้าร้อนตอนนี้ออกแล้วนะคะฟ้าจะ พาไปดูเนาะว่าจะมีเห็ดให้เก็บหรือเปล่า คลิปนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคนนอนหลับฝันดีดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพนะคะ รักทุกคนนะคะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย